สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่สิงห์บุรีเนี่ยนะคะก็ยังคงมีอยู่นะคะพลเอกประยุทธ์ก็เลยไปให้กำลังใจแล้วก็รวมถึงไปติดตามโครงการต่างๆด้วยนะคะแล้วการที่นายกลงไปแบบนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะดูสถานการณ์ที่แท้จริงแล้วก็ดูได้ว่างบประมาณของภาครัฐเนี่ยจะลงไปช่วยชุมชนในส่วนไหนยังไงได้บ้างเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าได้ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดค่ะกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาการระบายน้ำและรัฐบาลก็ได้ดูแลจัดสรรงบประมาณแผนงานโครงการต่างๆในพื้นที่สิงห์บุรีในปี 65 เนี่ยมีถึง 16 โครงการด้วยกันนะคะวงเงิน 504 ล้านบาทโดยมีผู้ประชาชนที่จะได้รับประโยชน์ถึงเกือบ 3,500 ครัวเรือนด้วยกันค่ะเช่นโครงการแก้มลิงลำบางชันอำเภอพรหมบุรีนะคะอาคารป้องกันตลิ่งแม่น้ำน้อยตำบลไม้ดัดอำเภอบางระจันการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองสิงห์บุรีระยะที่ 2แล้วก็งานวางท่อขยายเขตจำหน่ายน้ำตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะโดยได้มีการกำหนดแผนงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะเร่งสำรวจดูแลความเดือดร้อนลดความเดือดร้อนของ ประชาชนให้เหลือน้อยที่สุดรวมทั้งเร่งระบายน้ำให้เร็วขึ้นเพื่อลดความเสียหายค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันค่ะ
ก็รู้ว่าความคาดหวังของเรานะนายกก็เจ็บปวดนะ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรพี่ ว่ายน้ำเป็นเปล่า ต้องว่ายน้ำเป็นทุกคน ใช่ไหม
นายกช่วยด้วยนะคะผี เลยค่ะลำบากมากเลยค่ะ
ครับเพราะเราทอยน้ำออกจากข้างบน
แล้วหนูมีคนแก่ติดเตียงหนูลำบากบ้านชั้นเดียว
คนเตียงไปรับออกมา
รับออกมาครับ
เดี๋ยวคนไปรับมา
ขยับขยับ
ระวังเด็ก ไม่ได้ครับ ปล่อยคนติดเตียงไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เปิดเลยครับ นายกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวจะเร่งแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดนะ น้ำในพื้นที่ไม่มีไอ้นี่ลงไปน้ำมันทำงานได้ แล้วก็น้ำไม่ท่วมเหมือนทุกปีที่ผ่านมาวันนี้เจอทั้งพายุเปิดทั้งร่องความกดอากาศต่ำอะไรพวกนี้มันเติมเข้ามาระบายออกก็ไม่ได้ข้างๆเว้นแต่มันล้นไงพอข้างเหนือเขาจะปล่อยไม่ปล่อยข้างบนก็เดือดร้อนอีกทำยังไงให้เดือดร้อนให้น้อยที่สุดตอนนี้นะ วันนี้มาก็คือ ผมว่าคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษใครโทษไปมาไม่ใช่ผมก็ให้กำลังใจกับเจ้าที่เขาทำงานไปเดือนๆแล้วนะอันนี้คือประเด็นของน้ำท่วมไตน้ำท่วมแล้วมันจะลุกได้อย่างไรใช่ไหมครับ วันนี้ก็ทราบว่ามีการ ปรับลดการระบายน้ำจากเหนือลงมามาตรการการช่วยเหลือ ของรัฐบาลซึ่งวันนี้มันอยู่ในเงินทดลองจ่ายมันอยู่ในงบประมาณที่รองรับไว้แล้ววันนี้ผมก็บอกว่าอะไรที่ดำเนินการได้ก็เร่งดำเนินการซะ ในส่วนของที่เหลือเนี่ยถ้ามีความจำเป็นต้องเพิ่มต้องอะไรต่างนะก็เดี๋ยวรัฐบาลดูแลก็เตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้ให้แต่ต้องเร่งสำรวจต่างๆนะเข้าใจไหมวันนี้ดีใจเห็นชาวสิงห์บุรีแล้วผมก็ชื่นใจนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีน้ำท่วมอยู่ขนาดนี้ เขาก็ยังอยากให้กำลังใจผมอ่ะซึ่งผมก็ยิ่งให้กำลังใจเขาเป็นร้อยเท่าพันทวีนะผมคิดอย่างนี้นะ ถ้าเราทำงานถ้าเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันแก้ได้ปัญหาผมรู้น้ำท่วมเนี่ยมันทรมาน นะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เดือดร้อนข้าวของเสียเดี๋ยวเรื่องการเยียวยาผมย้ำไปแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย เรื่องทั้งหมดที่จะนำมาเข้าครม.รับทราบโดยทั่วกันนะอะไรที่อยู่ในระเบียบกติกากฎหมายต่างก็จะเร่งดำเนินการให้ก่อนอะไรต้องเพิ่มเติมนายกก็จะพิจารณาจากงบกลางเพิ่มเติมให้
ครับท่านนายกก็ไปอย่างที่บอกไปเนี่ยฮะก็หนึ่ง ที่สิงห์บุรีเนี่ยก็มีโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอยู่ทั้งหมด 16 โครงการวงเงิน 504 ล้านบาทนะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมที่ต้องจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเนี่ยรัฐบาลก็ได้จัดงบประมาณรอเอาไว้ให้แล้วนะครับ ในขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งร่วมคณะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด้วยนะครับก็พูดถึงบทบาทของกระทรวงแรงงานนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่สิงห์บุรีนะครับในแต่ละแง่มุมนะครับอย่างเช่นในส่วนของผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติน้ำท่วมนะครับ